ลูกใหญ่มากเลย น่ากินเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้จิมจิมจะทำต้มยำ เป็นต้มยำลูกชิ้น ลูกชิ้นไก่งวง เมื่อวันก่อนไป โลตัส ไปได้ไก่งวงมา1แพ็ค เลยเอามาทำต้มยำกิน วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ต้มยำลูกชิ้นไก่งวงของจิมจิมเนี่ยมันจะอร่อยไหม ครั้งแรกเหมือนกันนะที่จิมจิมทำเนี่ย แต่ว่าไก่งวงเนี่ยคือมันมีประโยชน์ไง ไก่งวงเนี่ยคือไขมันมันน้อยเนาะ คือมันเป็นเนื้อขาวไง เนื้อสีขาว แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อแดงอ่ะ มันไขมันจะเยอะอะไรประมาณนี้นะ ก็เลย ลองทำต้มยำดู เรามาลุ้นกันเนาะว่าต้มยำลูกชิ้นไก่งวงของจิมเนี่ยมันจะอร่อยไหม เรามาดูกันดีกว่าว่าจิมจะทำยังไงเนาะ ก็เหมือนกับต้มยำทั่วๆไปปกตินี่แหละ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากต้มยำไก่ต้มยำหมูต้มยำกระดูกอะไรปกตินะ อันนี้มาเปลี่ยนเป็น ต้มยำลูกชิ้นไก่งวง มาดูกันเลยดีกว่าเนาะ เครื่องต้มยำก็ทั่วๆไปเลย ทุบซะหน่อยเนาะ หั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อย ตะไคร้ไม่ค่อยสดเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเป็นตะไคร้แช่แข็งไง เอามาจากบ้าน แล้วก็มีหอมหัวเล็กๆแบบเนี้ย หอม ถ้าเป็นหอมแดงบ้านเราได้ก็ดีเนาะ ก็มีนะอยู่ก็มีมานะ หอมแดงเอามาจากบ้านที่ประเทศไทยเลยนะ อยู่ในช่องแข็งไง แล้วก็ลืมเอาออกมาไว้ ก็เลยต้องไปซื้อไอ้หอมแขกนี้มา ซื้อมันคือมันมีอยู่แล้วไง แต่จริงๆหอมแดงที่บ้านเราก็มีอยู่นะ อันนี้ก็เป็นข่า อ่อน ข่านี่ก็แช่แข็งเหมือนกันเนี่ย ใส่เยอะๆหน่อยเนาะ กลิ่นหอมมากเลยอะ ยังไม่ทันได้ต้มได้อะไรเลย แล้วก็กระเทียมซะหน่อย กระเทียมประมาณเนี้ย พูดถึงนะทำกับข้าวนะ ถ้าเราไม่ห่วงเครื่องอะ เราใส่เครื่องใส่อะไรไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้กับข้าวเราอร่อย มากเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเหมือนกับว่าในสมุนไพรในอะไรพวกเนี้ย น้ำในเวลาเราต้มอะสมุนไพรออกมา รสชาติก็จะดีขึ้นไง รสชาติจะอร่อยกว่าปกติที่แบบบางทีเราห่วงเครื่องห่วงอะไรเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเราใส่ไปเยอะๆเงี้ยเราก็ไม่ ต้อง แล้วก็มีใบมะกรูด ใบมะกรูดฉีกๆซะหน่อย ฉีกใบมะกรูดใส่หอมมากเลย แค่นี้แค่ฉีกแค่นี้ก็หอมแล้วเนี่ย ไม่ต้องฉีกละเอียดมากนะแค่ฉีกปกติอันนี้อ่อนไปนะเนี่ยแต่ก็ใส่ไปเถอะเนาะเสียดายเราอุตส่าห์หอบหิ้วมาจากบ้านเรา เราต้องกินให้หมด กลิ่นหอมมากเลยก็เครื่องต้มยำทั่วๆไปเลยก็มี ข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดมีหอมมีกระเทียม ประมาณนี้เลยแค่นี้เลยจ้ะ นี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เตรียมหั่นต้นหอมเอาไว้โรย ต้นหอมนี่ก็ต้นใหญ่นะ ต้นหอมนะพูดถึงนะต้นหอมที่เนี่ยมันไม่อร่อยเหมือนต้นหอมบ้านเราเนาะ บ้านเราเนี่ยต้นหอมต้นเล็กๆอ่ะ จะอร่อยกว่า แต่ต้นหอมที่นี่ต้นใหญ่เนี่ยแต่มันเหมือนกับว่า มันไม่ได้รสชาติอ่ะมันไม่ได้รสชาติแบบอย่างที่เราคุ้นเคยอ่ะ แต่ก็พอใช้ได้นะพอใส่ไป มันไม่มีกลิ่นหอมนะ แล้วดูสิเขาเอาใบออกไปหมดเหลือแต่ต้นมันนิดนึง เหลือแต่ต้นมันหน่อยนึงแต่ก็โอเคละใช้ได้อยู่ แล้วก็มีพริกขี้หนูด้วยพริกขี้หนูแล้วก็ ทุบ เม็ดกระเด็นเซนซ่าน เม็ดกระเด็นเลยเอา หั่นสักนิดนึง ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยพริกชุดนี้เนี่ย ซื้อมายังไม่ได้เปิดถุงกินเลยเลยยังไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่า เรามาดูเครื่องปรุงเลยว่ามีอะไรบ้างมีวัตถุดิบอะไรบ้างก็มีนี่เลย มีไก่งวงลูกชิ้นไก่งวง1แพ็ค แล้วก็มีปกติเลยมี ข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดมีหอมแดงมีกระเทียมแล้วก็มี1ก้อน ซุปก้อน1ก้อน แล้วก็มีถั่วด้วยนะจะใส่ถั่วด้วยนะอันนี้เป็นถั่วนั่นน่ะถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เอาไปตำนิดนึงให้มัน แตกๆหน่อยนึงอ่ะ แล้วก็มีพริกป่น พริกป่นนี่มันไม่เผ็ดเนาะอันนี้เป็นช้อนกว่าเลยนะเนี่ยช้อนชานะแล้วก็มีพริกขี้หนูด้วยพริกขี้หนูด้วยเอาไว้ใส่ข้างหน้า แล้วก็มีต้นหอมซอย ต้นหอมซอยประมาณสัก2ต้น แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก จริงๆใช้น้ำมะขามเปียกนะจริงๆไม่ใช้น้ำมะนาวไม่ชอบเป็นคนเป็นไรไม่รู้ว่าไม่ชอบกินน้ำมะนาวชอบกินน้ำมะขามเปียกแต่บางครั้งบางอย่างเราก็จำเป็นต้องใช้มะขามมะนาวเนาะ แต่โดยส่วนตัวแล้วชอบใส่มะขามเปียกมากกว่า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยของเราคือเกลือสีชมพูใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เราใช้เยอะมากเลย แล้วทีนี้เราก็มาดูกัน ตั้งน้ำต้มน้ำให้เดือดพล่านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำลงไป ทั้งหมดเลย เราใส่พร้อมๆทีเดียวกันเลยใส่พร้อมทีเดียวเลย เพราะว่าก้อนซุปก้อนคนอร์เนี่ย มันจะละลายช้าเนาะ ก็เลยใส่ไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็คนนิดนึง น้ำใส่เยอะนิดนึงนะ เพราะว่าลูกชิ้นมันลูกใหญ่เนาะ เพราะว่าเผื่อต้มนานๆไง ถ้าต้มนานแล้วใส่น้ำน้อยเดี๋ยวน้ำมันจะไม่พอแล้วเราจะมาเติมน้ำร้อนทีหลังมันก็เสียเวลา หอมมากเลยอะ หอมมากเลย หม้อนี่ดำนี่ไม่ใช่ว่าสกปรกนะ <laughs> แต่ด้วยความที่ว่ามันใช้งานมานานไง มันก็เลยแบบมีเป็นสีดำบ้าง แต่มันคัดไม่ออกนะ จริงๆคัดมันแล้วมันก็ไม่ยอมออกไง หอมจริงๆเลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไป พอน้ำเดือดปุ๊บแบบนี้นะ เราก็ใส่ไก่ลูกชิ้นไก่งวงของเราลงไปเลย ลูกใหญ่มากเลยอะลูกชิ้นไก่งวงของเราอะต้องใช้เวลาต้มนานๆแน่ๆเลยเนี่ย กว่าจะสุกข้างในอะน่ากินเนาะ น่ากินมากๆเลยอะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ใส่ลงไป มีกี่ลูกเนี่ยสาม สาม หก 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 12 มีอยู่12ลูก 12ลูกนี่ก็ถ้วยเบลเลอร์เบอร์เทอร์แล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราไม่ได้กินกับข้าว เออ ไม่ใช่ เราไม่ได้ใส่เส้นใส่อะไรไง เราเอากินแบบเนี้ย กินแบบเป็นให้มันเพิ่มโปรตีนไง แล้วเดี๋ยวเราก็รอสักแป๊บนึง ไม่ต้องคนนะ ไม่ต้องคน ปล่อยไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ปล่อยให้สุก เดือดพล่านขนาดนี้เลย เรามาดูซิว่าข้างในจะเป็นไง โอ้โห กลิ่นหอมหอมหอมมากๆอ่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ โอ้ อันนี้ดูท่าเราจะสุกแล้วเนาะ เหมือนอย่างนั้นนะเนี่ย ดูสิเนี่ย ไม่น่ากินได้ยังไงอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวต้องลองผ่าดูสักลูกเนาะ ว่าสุกหรือยัง เดี๋ยวเอามีดมาผ่าดูซิ ไหนลองผ่าดูซิ โอ้ยังไม่ค่อยซุกเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ยังไม่ซุกดีเลยเห็นไหม ยังแดงอยู่เลย ต้มต่อไป ดีนะเนี่ยที่เราใส่น้ำเยอะเนาะ ถ้าเราใส่น้ำน้อยนะ น้ำแห้งแน่นอนรับรองได้ แต่อันนี้นี่โอเคละน้ำพอประมาณ ซิว่าซุกหรือยัง ลองเอามีดผ่าดูอีกรอบนึงเนาะ ผ่าลูกใหม่เลยนะเนี่ย ดูซิว่าซุกไหม เดี๋ยวนะ สุกละ โอ้ยังไม่ค่อยซุกดีเท่าไหร่นะเนี่ยเนาะ ยังแดงนิดๆอยู่เลยอะ ยังแดงนิดๆอยู่เลย เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง แต่พูดถึงก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวรอดีกว่าเพื่อความมั่นใจ กลิ่นหอมมาก คิดว่าน่าจะสุกแล้วเนี่ย ป่านนี้แล้วเนาะ ถ้าประมาณนี้น่าจะสุกละ เราก็ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวชิมสักหน่อยสิ ชิมรสชาติสักนิดว่าเป็นยังไง พอเราใส่คานอโก้ลงไปเนาะ เค็มแล้วจ้ะ พอเราปิดไฟเนาะ พอเราปิดไฟเราก็ใส่น้ำมะขาม <laughs> น้ำมะขามเปียกลงไป น้ำมะขามเปียกสัก3ช้อนก่อนเนาะ แล้วแต่เลยนะ ใครชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ไปแบบนั้นได้เลย เสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติให้ถูกปากเราให้มากที่สุด เราชอบกินรสชาติแบบไหนแล้วก็ใส่ แบบนั้นลงไป แต่อันนี้เนี่ยใส่แค่อันนั้นอย่างเดียวนะเนี่ย น้ำมะขามเปียกกับซุปก้อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติม ใส่พริกอันนี้ลงไปด้วย พริก ขี้หนูเนี่ย พริก ตาแดงเนี่ย แล้วก็ใส่พริกป่น พริกป่น1ช้อนชาใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ หอมลงไปเลย เกลือไม่ต้องใส่ละ เกลือชมพูนะ เพราะว่าในความ เค็มของอันนั้นอะของ ซุปก้อนอะพอดีละ แต่เดี๋ยวนะ เพื่อความมั่นใจเนาะ เดี๋ยวเราชิมอีกสักรอบนึง อารมณ์เหมือนต้มยำเนาะ น้ำต้มยำก๋วยเตี๋ยวอะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองชิมสิ แซ่บมากอะ ใส่เกลือสักนิดนึง พอ แค่นี้ก็พอไม่ต้องใส่เยอะ มันมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็ คนสักนิดนึง แซ่บมากๆเลยนะเนี่ย พูดตรงๆเลยนะ บอกตรงเลย เรียบร้อย ต้มยำลูกชิ้นไก่งวงของเราก็เรียบร้อยมาพร้อมกินได้เลย นี่เราก็ ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยที่เราจะกินเลยนะ อันนี้หญิงจะกินแบบว่ากินแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องใส่ เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไม่ต้องใส่ข้าวนะ ลองเท่านี้ก่อน ลองเท่านี้ก่อนเนาะ ใส่น้ำลงไปด้วย ใส่น้ำต้มยำลงไป แล้ว เราก็จะมาลองกินกันสิ นี่ต้มยำลูกชิ้นไก่งวง ลูกใหญ่มากเลยน่ากินเนาะ น่ากินมากๆเลยอ่ะ เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนที่มิมใส่ถั่วลงไปด้วยเนาะ ใส่ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์เมื่อกี้ ไหนลองชิมสิ ถ้าเป็นมื้อกลางวันนะ ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยก็ถ้าจะดีเนาะ แล้วก็ กินกับข้าวก็ได้นะเนี่ย แต่จะกินแบบเนี้ย ร้อน อร่อยมากเลย อารมณ์จะคล้ายๆ น้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เหมือนเป๊ะเลย เมนูเพื่อสุขภาพนะเนี่ย ต้มยำเนี่ย ไม่มีไขมันเลยเห็นไหมมันไม่ออกเลยไม่มีน้ำมันด้วย <coughs> แล้วก็ ทุกอย่าง โอเคหมดเลยสมุนไพรด้วย กินต้มยำต้องกินแบบนี้ มันถึงจะสะใจ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะ ต้มยำลูกชิ้นไก่งวงก็อร่อย เนี่ย ฝรั่งเขาเอาไปทำเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาใส่ในซอสสปาเกตตี้เนาะ จุ๋มก็เลยเอามาดัดแปลงเป็นต้มยำ อร่อย ได้เลย ใช้ได้เลย แล้วก็มันไม่มีไขมันด้วยเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าหญิงจะทำอะไร จะทำเมนูอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปหน้าดีกว่า คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย